ไหนเอ่ย ต้นไม้ผมมาแล้ว โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ผมถือวิสาสะ รูติ้งเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับผม แหม รูติ้ง รูติ้ง มีของดีให้เราไหมเอ่ย อุ้ย อันนี้ของดีคุณผู้ชม ยาน้ำมันมวย น้ำมวยทาขา แล้วถ้ามันหมา แล้วถ้าน้ำมันหมาจะทาอะไรคุณผู้ชมครับ คอมเมนต์บอกนะ ถ้าน้ำมันมวยทาขา น้ำมันหมาทาอะไร แม่ง ไป โดให้หมดเลยจังหวะเนี้ย อือหือ เอาหมดอ่ะ โอ้ย อร่อยเลย อร่อยเลยงานเนี้ย อื้อหือ เน้นๆ โอ้โห อุ้ย ของก็ยังเยอะ ไหนดูซิเหลืออะไรอีก อันนี้ อันนี้เราโดได้ไหม เราโดไม่ได้ เฮ้ย มีคนมา มีคนมา
Let's go.
ผมเห็นในแมปปะ มีคนมา ไปดีกว่า มาละ เจอกัน เจอกันครับผม See you again นะฮะ บุยบุย วิ่งเลียบทางน้ำไปเลย มันคงหาผมไม่เจอหรอกมั้ง ตำรวจเหรอ หรือว่าชาวแก๊งของพวกมันวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิด เปิดแบบดูดิ อู้ย เยอะสัตว์ นี่คืออะไรอะ Bounty Hunter โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ แล้วกูตรงไปเป็นสตรอเบอรี่ เชี่ย เอ่อ ไปที่ไหนดีอะ กูกลับไปที่แคมป์ได้ปะ แคมป์กูอยู่ไหนนะ กูลืมแล้วแคมป์กูอยู่ไหน อันนี้ Emerald ไม่ใช่ งั้นเอาเป็นว่าตรงไปเมืองวาเลนไทน์ก่อนเลยกัน นี่ครับ เอ่อ เราข้ามฝากตรงนี้ไปเลย ต้องไปได้ดิ ผมรู้สึกว่างั้น ไป ชิล เจ๋ง อ้าว นี่ไง แคมป์ขึ้นแล้ว อ๋อ คือมันให้เราหนี Bounty Hunter ก่อนนะครับผม จากที่เรามากระหน่ำยิงกันตรงนี้ เดี๋ยว เหมือนว่าที่แคมป์มันจะมีให้เราได้ไปทำอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้า ไม่ใช่ที่แคมป์เหรอ Letter we love once and true อ่า โอเค ไปก็ไปวะ อยู่ใกล้เมืองวาเลนไทน์ซะด้วย เอ่อ แล้วก็ไม่มี quest หลักอันอื่นด้วยนะ นอกจาก Letter we love once and true นี่ครับ โอเค งั้นเราไป quest นี่แหละ โอเค จดหมาย เรารักได้ครั้งเดียว อ่ะ ม้าเหนื่อยเหรอหรืออะไร ไม่นะลูกพ่อ ไม่นะ อืม ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมึงเจอกูมึงมึงเจอกูแน่กูสูบบุหรี่ก่อนแป๊บนึง ไป สูบบุหรี่เอาเลิกเอาใช้หน่อยเว้ย ไปเลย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  ฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิมไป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 ถึงแน่ quest แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมนะครับเจอกันชาร์ป คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ไหมครับ ผมได้ยิน ลั่นทุ่งมากเลย อู้ผมว่าน่าจะเป็น quest เสริมอะ ผมต้องมาจัดการหน่อยละ พวก quest เสริมลั่นทุ่งเลยนะ โดนกูแน่ โดนกูแน่ๆกูบอกเลย ช็อตนั้นไปลุยกันต่อ รีบจัดการให้มันจบๆดีกว่า คุณผู้ชมคิดว่าผมว่าผมขอนิดนึงนะนิดนึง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  นิดนึง ดูหางม้ามันดิ มันเหมือนขนปลอมยังไงไม่รู้เลย คิดดูผมไหมครับ ดูสิ เออมีไข่ด้วย ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีคนมาฮะ โอ้ shit Bounty Hunter เชี่ยเฮ้ยฆ่าแม่งตรงนี้เลยไอ้เหี้ย ไปก่อน โอ้ shit Bounty Hunter เชี่ยเฮ้ย ไอ้พวกนักล่าฆ่าหีเอ้ยฆ่าหัว โทษโทษ เดี๋ยวมันไปยังวะถ้ามันข้ามน้ำตามมานะ นี่เลยอ๋อไป ไปแล้วโอเค quest กูอยู่ไหนเนี่ย อ้าว โอ้นั่นไงข้ามน้ำตามมา โอ้นี่ไงไปแล้วไปแล้วโอเค พวกนักล่าฆ่าหัวแม่ง ทำ quest กูหายหมดไอ้เหี้ย ใช่ตรงนี้เหรอวะ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ตรงนี้เออ โอเค นี่ครับผมไปลุยกันต่อ ไอ้ตรง question mark ที่น่าจะเป็น quest เสริมนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าไง คิดว่าไงครับ ผมว่าผมไปดูหน่อยดีกว่าวะผมอยากรู้อะ ไหนๆก็จะเป็นการยืดคลิปให้คุณผู้ชมแล้วมันน่าจะอยู่แถวแถวนี้เลยครับผมสัมผัสได้นะ ไหนวะ เออเออเออเสียงเป็นไรอะโทษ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 คุณผู้ชมด้วยนะครับเอ้ยนี่ไงใช่ปะใช่ใช่นี่ปะอะไรแล้วเนี่ย
Just don't understand this at all.
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
Hey, over here!
เฮ้ย มาทางนี้หน่อยเซ่
What's the problem?
มีอะไร
Problem? No, there's no problem.
ไม่ อะไม่มีปัญหาไม่มี ปัญหาเลย
Quite the contrary. Well, there is a problem. For me, but not for you.
อะไร
All right.
เออสำหรับกูแต่ไม่ใช่สำหรับ มึง
I ain't got time for this.
No, what? No, wait!
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
Give me a minute of your life.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยขอเวลาสักแป๊บ
I might just change it forever.
หนึ่งนะ
I'm sure you have heard of me.
มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง เลย กูแน่นอนว่ามึงเคยได้ยินเกี่ยวกับกู
Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
ไอ้เมสบะฮะ ไม่ทันเลยเงี้ย
Can't say I have.
ไม่เคย ได้ยินอ่ะ
There has been much written about me.
โอ้ยมีแต่คนเขียนถึง
I once had high tea with the Viceroy of India.
กู
I helped liberate South America.
โอ้มาจาก อินเดีย
I've climbed mountains and swum across seas. I have had
อืมว่ายข้ามแม่น้ำมาเลยเหรอขี้โม้ชิบหายเลย
many women.
แล้วก็มีผู้หญิง
I've spent the last three months hunting treasure on the American frontier.
มากมายก่ายกองโอ้ โห น่านับถือจริงๆหมวกก็
Beautiful country.
สวย
Reminds me a lot of Almeria.
เออ
But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima
เออหมวกสวยมากเลย
Huh.
Sapphire.
อืมอืมอืม
Well,
งั้น
good for you.
ดีสำหรับมึงอ่ะ
No, no, hold on. You see this map here?
เดี๋ยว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 
It was made by the Jack Hall Gang.
เห็นแมปนี่มา
They robbed banks all the way from here to California.
เออ
Yeah, I know who the Jack Hall Gang are.
Oh, them you have heard of, but me?
โอ้ มึงเคยได้ยินแน่นอนอะแต่กู
Huh. Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it.
เออก็ข่าวลือมันก็ นั่นแหละ บางบางที่มันก็ไม่ดังนะแต่ว่ามึงมึงรู้ไหมอะ
They created two maps to ensure it was well hidden.
เชี่ยเอ้ยอ่านไม่ทันนะ สัตว์เอ้ยขอโทษคุณผู้ชมด้วย
This is the first and should lead you to the second. You just need to follow the landmarks drawn here.
อืมตามแลนด์มาร์คที่เขียนไป
Me?
Yes!
กูก็เหรอใช่
Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of
ตอนนี้กูหมด เวลาแล้ว แต่กูก็เตรียมพร้อมสำหรับมึงเนี่ย
ten dollars. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
สิบ ดอลลาร์ โอ้สิบดอลลาร์เลยเหรอไหนดูสิมีปล้นมันจ่ายสิบดอลลาร์กับปฏิเสธเชี่ยมัน
Well, ten dollars and it's yours.
สิบดอลลาร์เป็นของมึงแล้วนะ
Well, I'm interested in the map, but hey, hey, not so interested in your hand.
กูไม่ได้อยากได้ แมป
Why don't you just hand it over instead?
โอเคขอบคุณมากไหนมีอะไรบ้างเจ๋งเลยผมว่าจะไม่มีคนผ่านมาแถวนี้นะได้เออคุณผู้ชมพอได้ทำอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆอ่ะขอให้โชคดีนะพวกนอนหลับตรงนั้นแหละจะได้ไม่มีใครเห็นที่กูยิงมึงอ่ะไม่ใช่เพราะว่าซินดอลลาร์หรอกนะแต่เพราะหมวกมึงสวยนี่แหละอ๋อ Come on guys มามาลูกรักไปกันเถอะเฮ้ยไร้สาระมากเกินพอละได้แมปฟรี
Yeah.
อือหือได้แมปได้ยิงได้หมวกโอ้โห มันเยี่ยมจริงๆ หมวกมันสวยมากเลยคุณผู้ชม ผมชอบหมวกมากเลย โดยเฉพาะหมวกสีขาวเนี่ย มันรู้สึกเข้ากับอาร์เธอร์มอร์แกนยังไงไม่รู้อะ โอ้ยเฉยแล้วไหล่กูมีเลือดคนติดอยู่ ไอ้สัตว์ เดินไปไหนมาไหนก็รู้ว่ากูไปไปฆ่าคนมา ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเลือดหมูแล้วกัน เลือดหมู เลือดหมู ผมแบกหมูมา
Yeah.
โอ้ แม่ ได้ยิงคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นี่มันเยี่ยมจริงๆ
Hey there, mister.
สวัสดี อ้าว ไม่คุยกับกู ไม่คุยกับกูเหรอ ไม่คุยกับกูเหรอ คุย กูด่าไปหนึ่งที
That ain't good enough. Hello.
เออ ปล่อยมันบ่นไป ปล่อยมันบ่นไป เอ้ย แล้ว แล้วเป็นรถไฟมาข้างหลัง ไปไปรีบไปรีบไปเลยรีบไปเลย ด่วนเลยจ้า
Yeah.
มืดค่ำแล้วนะครับผม อ่ะนั่นนั่นแน่ แม่ ไปพวกม้าๆทั้งหลาย ม้าตัวเอกจะมาจอด ผมไม่ได้ไปฆ่าใครมาเลยนะครับ จริงๆ โอ้ ได้ไอ้หมวก ไอ้เจ้าหมอนั่นมาแล้วเฟี้ยวชะมัด เยสเค หมวกไม่โคตรเท่
I just wanted to say, I know you bastards missed me.
โอ้โห เชียร์ มาถึงแม่งก็ หลีสาวเลยเหรอ
Even you, Arthur.
สวัสดี ดัช
Even you. Arthur!
ขอบคุณมากๆอาร์เธอร์
Arthur!
อาร์เธอร์ โอ้อาร์เธอร์
Good mood? I am, son.
เดี๋ยวนะ
I am.
แล้ว quest กูอยู่ไหนนะ อ้าว มันจะ what the f อันนี้อะไรนะ นี่คืออะไร Bounty Hunting quest กูอยู่ไหน มันมี quest ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ กูจำได้ว่ากู mark ถูกเนี่ย หรือว่ามันต้องรอตอนเช้าวะ เดี๋ยวเราลองนอนเราลองนอน
Tonight,
เออ ขอบคุณมาก
let's enjoy ourselves.
เออ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
We having a party?
หยุดตามกูได้แล้วดัช
Maybe. Just a little one.
กูจะนอน
Great.
ฮ่า
If I have to
ตื่นมาสักตอนเช้าเลยกันไป
Squire's back. So come on.
อ้าวคุณผู้ชม
Don't you worry
เราจะได้เห็นฉากนอนของเกมนี้กันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวหมวกมีรูด้วยเหรอ ลูกกระสุนที่กูยิงไปปะวะ คุณผู้ชมคิดว่าใช่ไหม ผมว่าใช่ว่ะ ไอ้ลูกกระสุนที่กูยิงไปแน่เลยอะ ดูดิ อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็น มันเป็นแฟชั่นหมวกหรือเปล่า หรือ หรือลูกกระสุนกูวะ เออ แต่กูไม่ได้ยิงโดน โดนหัวเลย อ้าว นี่ไง คุ อ่า อยู่ไหนอะ นี่เหรอ อันนี้เหรอ อ้าวไม่ใช่ อันนี้โกนหนวด โกนหน่อยก็ดี อุ้ย ทรงผมนี้อย่าเอาเลยดีกว่า มีอะไรบ้าง เอ่อ มัสตาช ไม่ไม่เราไม่ใส่มัสตาช
Not too bad.
โอ้ระดับความสั้น เอาไงดี ผมว่าผมว่าประมาณนี้ดูดี แต่อาร์เธอร์มอร์แกนมันต้องประมาณเนี้ย นี่แหละ ค่อยเฟี้ยว แล้ว quest อยู่ไหนเอ่ย quest อยู่ไหน นี่เหรอ อันนี้คือ quest เหรอ ใช่อันนี้ไหม
Dear Arthur,
ถึงอาร์ เธอร์
I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right.
เขียน อันนี้ จดหมายนี่ร้อยกว่ารอบแล้ว
It's me. You know it's me from the bad handwriting.
กูเอง มึงรู้ว่า กู
I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one, but I am here for now.
ไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็ หยุดที่นี่แล้ว
I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you.
เนี่ยมีผู้หญิงสอง สามคน
I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton.
ก็คือทางฝั่งของเนื้อหานะครับ มันพูดว่ามันเขียน อ่า อ่า จดหมายนี่เป็นร้อยๆกว่าร้อยกว่ารอบนะครับผมนะ แล้วก็ อ่า มันพูดเกี่ยวกับว่ามันย้ายเมืองไปอยู่ที่วาเลนไทน์นู่นนี่นั่น ครับผม ขอบคุณครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็พอย้ายเมืองไปอยู่ที่วาเลนไทน์ก็ได้เจอกับผู้หญิงนู่นนี่นั่น
Yes, Miss Grimshaw.
นี่อะไรเลยครับ
Mister Matthews gave me a message for you. He said when it was convenient to head into Angel Ranch.
อ๋อ ผมเห็นแล้วครับ อ่า ครับผมเจ๊ ช่างมัน เถอะครับ
He's looking at a few business things there.
เจ๊ เจ๊อย่า เจ๊ เจ๊อย่าตามผม
Okay. Oh,
เจ๊
he'll find something too.
อืม
He always does. Well, you be well now, Mister Morgan.
ครับผม ขอบคุณครับ
I'm always well, Miss Grimshaw.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอเค ซึ่งเจ้าตัวผู้หญิงคนที่เขียนจดหมายให้เรานะครับ เขาต้องการให้เราไปหาเขานะครับ อยู่ที่ฟาร์มบาบาบาอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ แถวๆกับเมืองวาเลนไทน์นะครับ เท่าที่ผมฟังที่เจ้าตัวพูดมาตะกี้นะ ก็ไม่รู้ถูกหมดหรือถูกไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ผมว่านี่แหละ นี่ไง เพราะนี่มันเมืองทางนั้นที่เขาบอก แมรี่ลินตันนะครับ ชื่อคนเขียนนะครับ จดหมาย เอาเป็นว่าถ้าผมถึงตรงที่ อ่า
Yep.
แมรี่ลินตันอยู่นะครับ เราจะตัด part กันไว้นะ ตรงนั้นนะครับผมนะ
Already feels like Sean's been back forever.
Well, he makes his presence known.
อ๋อ เรนนี่ นี่เรนนี่เหรอเนี่ ย
He does that.
ที่กูไปโก้งกับมึงมาเหรอ โอ้เหรอ แม่ เรนนี่ออกมาลาดตระเวนนะครับผม เรนนี่พระโทส โอเค เดี๋ยวถ้าเราเนี่ย ขี่ม้าไปจนถึงตรงของแมรี่ลินตันแล้ว ผมจะตัดคลิปไว้ตรงนั้นนะครับ เอ้ยนั่นแน่เกือบไหมล่ะ โอเคครับ แต่ว่าผมจะไม่ตัดช่วงการเดินทางนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าให้คุณผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะครับ บรรยากาศแสงแดดยามเช้านะครับ ว้าว
What we snagged! Dutchy's dog's body! I told you he'd show! All right, boys, let's introduce ourselves.
อ๋อ ไอ้ควยเอ้ยแสงแดดยามเช้ากูโอ้ย ขัดจังหวะดี มาก เลย แสงแดด ยามเช้ากู ไอ้พวกเหี้ยนี่ กูจะฆ่ามึงให้หมดเลยสัตว์ นี่ไงไอ้เหี้ยนี่วิ่งไปอีกทางนึงโป้ง โป้ง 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 และรีโหลดอีกหนึ่งครั้ง เหลือคนสุดท้าย
God damn it!
อยู่นี่ใช่ไหมสุด ฮะ
That all you boys got?
ไอ้พวกเหี้ย โอ้ย แม่งเอ้ย กำลังจะแสงแดดยามเช้างามๆ ขัดจังหวะอาเธอร์มอร์แกนผู้นี้ได้อย่างไรกันล่ะเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ อ้าวทักทายไม่ได้เลยเหรอ
Yeah,
ด่าแล้วกัน
get out of here!
ใช่ใช่หลบไปซิ หัวร้อนมากก็ขับตามกูดิแน่จริงอ่ะ แน่จริงก็ขับตามกู กูจะขับอย่างเงี้ย กูจะขับม้าอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ โอ้ไม่หลบด้วย กูไม่หลบ
You pathetic sack of shit!
ผมไม่หลบครับ ผมไม่หลบครับ
It's okay.
ผมไม่หลบครับ ผมไม่หลบทำไมอ่ะ ผมไม่หลบอะครับ ผมไม่หลบครับ ผมไม่หลบอะหาฟู่ หาฟู่ผมไม่หลบครับ เฮ้ยเสียเวลาจริงๆไปดีกว่าไอ้เหี้ยเป็นใบแน่เลย พูดไม่ได้สักคำ
Yeah.
มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว รีบไปดีกว่า จะได้ part เดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่เอาอะเร็วเข้า let's go ผมรีบผมรีบผมรีบลงไปลงไป โอ้พอเข้าเมืองปุ๊บแหลกปั๊บเลยอ่ะแจ่มจริงๆแหลกไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าแหลกไหมในสายตาผมมันว่ามันแหลกๆนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะ ครับ
I want to get a drink. I'm parched.
เออเลยเกือบไปแล้วแหลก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 ผมปรับกราฟิกเป็น High นะครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยตรงนี้เหรอโอเคปึ๊บโอ้โหกูขี่ม้าขั้นเทพไหมล่ะคุณผู้ชมไปออกจากเมืองปุ๊บลื่นตาเลยไม่แหลกแล้วนี่แหละอย่างนี้เลยนี่ไหนเอ่ยอ้าวหลังนี้เหรอมาถึงแล้วอืมเป็นรักเก่าใช่ไหมที่เป็นรักเก่าเนี่ยต้องเข้าทางนี้เหยียบดอกไม้ให้มันรู้สึกระแคะระคายหน่อย We love once and true ม้าเป็นไรอ่ะ
Yes?
มีอะไรเห รอคะ
I'm sorry, I didn't mean to disturb you, ma'am.
เออผมขอโทษ นะแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการจะรบกวนคุณนะคุณผู้หญิงแต่ว่าคือเอ่อ
Is, uh, is Missus Linton in?
ผมมาหา
I'll go see.
Listen Written เอ่อ Miss ชื่ออะไรนะ Linton
Missus Linton, a calling for you.
Linton Linton อ๋อสำเนียง British อุ้ย
Hello, Arthur.
สวัสดีอาร์เธอร์
Mary?
แมรี่
Um,
คือผมอ่ะ
I heard you and your friends was around.
ได้ยินเรื่องของมึงกับเพื่อนรอบๆนี้แล้วล่ะโอเค
I
Who's what's his name?
แล้วเขาชื่ออะไรอ๋อ
died.
ตายแล้ว
I'm sorry to hear that.
อืมเสียใจด้วยนะที่ได้ยินอย่างนั้นกูก็ด้วย
Yeah. Happened a while ago.
ก็เรื่องมันเกิดมาเมื่อนานแล้วล่ะ
Pneumonia.
Bad business.
Sure.
ธุรกิจดำมืดสินะใช่
So, uh, well, you've been...
แล้ว เออ เธอเออ
<clears throat> You've been made a widow and you come here looking for me, is that it?
ตอนนี้คุณก็ เป็นเอ่อ แม่ม่ายแล้วใช่ ไหมไม่
No, ain't like that,
ไม่
Arthur.
Oh,
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะอาร์เธอร์ว้าวโอเค
okay.
I...
คือฉันเอ่อ
My family.
ครอบครัวของฉัน
I need your help.
ต้องการให้คุณช่วย
You mean the family that always looked down on me?
หมาย ถึง
You want me to help?
ครอบครัว ของคุณ
It's my little brother, Jamie.
ต้องการให้ช่วยจริงนั่นเหรอน้องของฉันเจมี่อะ
I always liked Jamie, at least compared to the rest of them.
กู ชอบเจมี่มา โดยตลอดนะ
He's broken Daddy's heart.
เขาทำให้พ่อหัว
Daddy has a heart.
ใจแตกสลายไง
Don't make me beg you, Arthur.
ล่ะ อย่าทำให้กูต้อง
My money, my life,
บ้านะ
me.
I wasn't good enough.
เงินกูกู
I'm sorry. We need your help real bad.
ขอโทษ ด้วย ต้องการให้ช่วยจริงๆนะ
Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
เจมี่ไปกับเชอร์โลเนียน
Good for him.
กับ ไอ้แก๊งแปลก
They're quite mad, Arthur. They'll kill him.
ๆมันจะฆ่า
You're the only person he'd listen to.
เขา
So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help in saving your family.
งั้น แต่ไม่ เป็นไร
I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but...
ฉันขอโทษจริงๆ นะ ฉัน เข้าใจ ที่ไม่อยากจะช่วยฉันแต่ว่าแต่ว่า
But I think of you often.
แต่แต่แต่ฉันจะ
Long time ago now.
คิดถึงคุณตลอดเลยนะมันนานมาแล้วนะ
I'm begging you, Arthur.
I say let Jamie live Jamie's life and not the
ปล่อยให้เจมี่ก็อยู่ของส่วน เจมี่ไป
nightmare that daddy dreamed up for him.
สิ จะฝัน ร้ายของใครก็ตามแต่
Jamie's so innocent, Arthur.
เจมี่เป็นผู้บริสุทธิ์นะอาเธอร์อ่า
Please.
ขอร้องแหละอาเธอร์
Will you help me?
ช่วยช่วยฉันหน่อยได้ไหมเชี่ยเว้ยอาเธอร์แม่งก็ไม่อยากช่วย
Please, Arthur.
ขอร้องละอาเธอร์อื้อ มา
Where is
เออเดี๋ยวช่วย เขาอยู่ที่ไหน
Somewhere out near Carmody Dell, I think.
อยู่ที่ไหน ใกล้ๆกับคอมเมดี้เร็ว
The rancher there said he'd
คิดว่างั้นนะ
seen him around the Cumberland Forest area. I just want him back, Arthur.
เออ แค่ต้องการเขากลับมาอาเธอร์
If you find him, bring him to me at the station.
ถ้า
I'll see what I can
เจอเขาเอาเขามาที่สถานีนะ
I'll owe you.
เออ ฉันติดค้างคุณ
You already owe me.
<laughs> ติดค้างผมแน่ละโอเคไหนๆก็ไหนๆละมึงว่าจ้างกูไปไอ้นี่ใช่ป่ะขอสักตัวคงไม่มีปัญหาใช่ไหมคุณผู้ชมกระต่ายผมหายคุณผู้หญิงครับแมรี่คุณแอบขโมยกระต่ายผมไปใช่ไหมตอบผมมานะตอบผมมาแม่งเอ้ยได้ได้ไอ้แมรี่ถ้ามึงทำอย่างนี้ใช่ไหมแกมึงต้องเป็นอาหารกูอืออือรับไม่ได้รับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้รับไม่ได้ตายหายไปไหนรับไม่ได้รับไม่ได้นี่ไงตายให้หมดตายให้หมดกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้สุดๆนี่เราไม่เอาบอกไม่ได้ผมทำอะไรลงไปเนี่ยคุณผู้ชมมันคือบุคลิกที่สองของผมอ่ะมันชื่อเจคล็อกลี่เดียวมูไนท์เลยเฮียรีบๆไปเถอะไอ้สัส อ๋อ ได้ของฟรี โอเค เอาว่าเดี๋ยวผมตัด part ไปตรงถึงเอ่อที่ขายสัตว์นะครับ แล้วเราก็จะไปปิดคลิปกันแถวๆนั้นเลยครับผม ชาร์ป
You this bored you want to make an enemy?
Move! Good work, Bart.
What you got there looks like business, friend.
You looking for trouble?
เอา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 
I'll shoot you like a sick hound.
อะไรเนี่ย อะไร อะไร
You
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
idiot.
อะไร
What the? About?
อะไร กูทำอะไร What the f ไอ้ที่นี่มีอาการทางจิตชัวร์
I ain't picking up after you.
กู
Bring it up here.
กูก็จะมาขายซิกูล่ามาได้ไง เออ กูไปล่ามาจากฟาร์มคนอื่น มีปัญหาเลยอ่ะ เนี่ยกูเอาให้ดูนี้เลยลุง สดๆเลยนะลุงนะ
Morning to you.
ให้ราคาแน่นๆเลยนะลุงนะ โอเคปะ ขายก่อนขายก่อน โอเค let's go ไหนดูสิเอ่ออันนี้ ขาย
This? It ain't worth much.
ขาย อันนี้เก็บไว้กัน ไอ้ของนี่ก็ขายทิ้งไป
You can really enjoy that.
ไอเนี่ย ไอ้ซื้อไหมลุง ทั้งตัวเลยนะ ซื้อป่ะ อ่ะให้ อ่ะผมให้ผมให้ เอาไว้ตรงนี้กันนะ เผื่อลุงจะอยากเอาไปขายต่ออะไรก็เรื่องของลุงเลย ผมจะไปหาที่ปิดคลิปละ เรื่องของมึงนะลุง ตรงนี้ใช้ได้เลย นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา นำม้ามาด้วยดีกว่า ตามมาตามมาไอ้หนูตามมา เลี้ยวตีวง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 นี่ มุมนี้เลย โอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่เข้ามารับชม part นี้นะครับผมก็ เรียกได้ว่า part นี้เนี่ยสนุกสนานกับคุณผู้ชมมากพอสมควรเลยนะครับผมนะ ก็เอาเป็นไว้เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับผมนะ part หน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไง เจอกับอะไรจะไปช่วยเจมี่ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องมารอรับชมกันดูนะครับผมนะ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือ ฝันดีครับผม